อืม
ฟังเขาเล่ามันก็โว้ยแต่แม่ก็ถือไปเห็นให้ที่ทุก
โอ้
รถตู้เขา
อัน รถตู้
เออ
อืม โอ้เนาะ
ไปตัดจุดหน้ารถเขาบ่
เออ
มอเตอร์ไซค์ได้
ตัดแล้ว
อันผู้ตายนะมอเตอร์ไซค์นะ
เบิ่งทรง เฮิมกันแหละ
แต่ที่กระดักกระดอยจุดคอขาด
อืม
โอ้ย เป็นตาหน้า
เนาะเป็นตาย้านเนาะ
อืม
วันนี้รถตู้น่ะก็บ่หนีแล้วเนาะชนแล้วกันนะ
จักไปจักได้
อืม
ซ้ำนี้แหละเขาว่าคำ
โอ้ เวลาค่ำส่ำนี้
อืม
แต่บ้านหนองกุ่งบ่
ลองกลุ่มปะปะนะ
อืม หนองกุ่งปอป้าติ
ทางไปนครแบบว่า
อันเส้นนครเฮานี่
อืม
โอ้
ทางก็ไม่เห็นเขาเดียวกัน
อืม
เล่ากันเขาเว้ากัน ว่าหน้ากุ
อืม
อืม แบบนี้ก็สุดยอดได้
อืมแม่น
อืม
ยังจมข้างนี้จมแห้งกว่าข้างนั้นอีก
อืม บ่ได้ต่อใส่ไม่แห้งหยาวยาว
อืม อืมจม
สาวพ่อจะตีเราก็ไปนวดแต่มันเห็นบ่ฮู้
อืม
อันนี้เราควร อาจารย์กับมานวด